นี่ปลอกแฮนด์นะลูกค้านะปลอกแฮนด์นะเก่าๆแบบนี้นะเก่าๆอย่างนี้นะลูกค้านะ เก่าๆแบบนี้เลยนะลูกค้านะขึ้นเห็ดขึ้นลาแบบนี้เลยนะ
ลาแล้วไม่ต้องพูดมึงดู มึงดูเสียงแพะร้อง
ลูกค้าดูสภาพรถนะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนปลอกแฮนด์กันนะลูกค้านี่เพิ่งใส่ฝาครอบน็อตไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ ปลอกแฮนด์กันใหม่นะ ใส่ปลอกแฮนด์ใหม่นะลูกค้านะใส่ปลอกแฮนด์นะ ไหนเราจะมาใส่ปลอกแฮนด์อันไหนแม่คะ เราจะมาใส่ปลอกแฮนด์เป็นตัวนี้นะลูกค้านะเป็นปลอกแฮนด์ ซี ซี พี ตัวนี้นะสีดำนะลูกค้านะ
ลูกค้านะ อันนี้จะเป็นด้านเล็กนะลูกค้านะ และอันนี้จะเป็นด้านใหญ่นะ จะใส่ทางขวามือนะลูกค้า ส่วนนี้จะใส่ซ้ายมือนะลูกค้านะ นี่นะ ด้านใหญ่ ด้านเล็กนะลูกค้า โอเค
ให้ลูกค้าจัดทรงนะมันจะได้ทรงแบบนี้พอจัดทรงได้แบบนี้เลยลูกค้าทำอย่างนี้ได้เลยนะ ใส่ง่ายมากๆ